ยาสีฟันซิสเทมมา เครื่องดื่มฉลาม ยาแก้ไอน้ำดำตรางู
อ่ากลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ตอนนี้นะคะเราอยู่ในปีที่ เจ็ด ค่ะฤดูฝนค่ะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ ห้า แล้วค่ะ ที่จะเข้ารอบ แปด ทีมนะคะ ซึ่งวันนี้มีหนึ่งโรงเรียนใหม่ที่ผ่านไปแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ นั่นคือโรงเรียนที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ คือโรงเรียนกมลาไสยค่ะ กับบทเพลงคนไทยรักแผ่นดินค่ะ
มาถึงโรงเรียนเทศบาลเพชรวิทย์นะครับจากจังหวัดตากเขาเคยมาแล้วหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ครั้งที่สองเขาส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง วอนพ่อตากสิน
อ่า มาถ้าอย่างนั้นนะคะไปให้กำลังใจพร้อมๆกันค่ะ กับโรงเรียนเทศบาลเพชรวิทย์จากจังหวัดตากนะคะ กับบทเพลงวอนพ่อตากสินค่ะ
พี่รุ่ง อ้อขอโทษที่ต้องจากพี่ไปโดยไม่ลา แต่ความลำบากมันบังคับให้อ้อต้องไป อ้อสัญญาว่า หากอ้อพร้อม อ้อจะกลับมา จากอ้อ
โอมสิโน ราชาเทวะ ชยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ ลูกขอให้สมเด็จพระเจ้าตากสิน ช่วยดลบันดาลให้คนรักของลูก กลับมาภายในสามวันเจ็ดวันด้วยเถิด กรุงธนบุรี นามนี้ดังไกลทั่วถิ่น สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา เกริกก้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา พระสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอพร ธนบุรียัง มีลูกนี้คนหนึ่งเสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอนแฟนลูกนี่หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจรตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวน มา น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาดนั่งรถอุบลโคราชประกาศหวังพบน้องนางขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมาถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มา แล้วตั้งนานธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสานเรือนตาย ธนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสารบนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพานเจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสานเรือนตาย อ้อ
สวัสดีค่ะ รู้แล้วที่หายไปไปไหน
โอ้
โอ
ไปทำผมทรงนี่ใหม่
้
นาน
อ้าวนักร้องนำ
ค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอดิศรพุกอ่อนนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องหนุ่ยครับผม ปัจจุบันอายุ สิบหก ปีครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเพชรวิทย์จังหวัดตากครับ
น้องหนุ่ย
เดี๋ยวก่อน ค่ะ
ไม่ใช่นักร้องคนก่อนปะ
คราวที่เออจะถามเหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า
จะถามเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
จะถามเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ
โอ
เฮ้ยมาไง้ถูกอ่ะ
คนอื่นเขาพามา
คงมีแผนที่แหละ
อ๋อมันมีแผนที่ใช่ไหม
เอาแผนที่ Workpoint แหละ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นักร้องก็เปลี่ยนแดนเซอร์แดนเซอร์มีนักมีแดนเซอร์เก่าไหม
ไม่มีเลย
แดนเซอร์ก็ใหม่หมดเลยครับ
อ๋อแดนเซอร์ก็ใหม่
อ่ะนักดนตรีอ่ะ
นักดนตรีล่ะคนไหนใหม่มั่งยกมือใหม่ยกมือใหม่ใหม่ใหม่โอ้ใหม่โอ้ใหม่เยอะเว้ยใหม่เยอะเลยอ่ะ
ใหม่ใหม่ใหม่เยอะเหมือนกันนะ เก่ามีประมาณแบบไม่ถึงประมาณเจ็ดคนอะ
จริงๆแล้วเหมือนมวยถูกคู่เลยนะ
อ่ะ
ค่ะ
ถือว่าประสบการณ์พอๆกันเลย
อีกโรงเรียนคือเพิ่งมาครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็
อันนี้มาครั้งที่สองแต่หนักไปทางใหม่
อ๋อ
ใช่แล้วแล้วตัวหนุ่ยเองวันนี้มีใครมาเชียร์บ้าง
อ๋อ
วันนี้มีพ่อมีแม่ครับ มีตามียายมากันหมดบ้านเลยครับ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
หมดบ้าน
พ่อแม่ตายาย
พ่อแม่ตา
พ่อแม่แล้วก็ตายาย
อยู่ไหนบ้างคะยกยกมือให้หมดเลยค่ะยกมือหมดเลยค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าวันนี้มาทั้งครอบครัว
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นวันครอบครัวอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะที่ทราบมาบอกว่าแต่ละคนอยู่อยู่คนละหัวละแหงทั้งนั้นเลย
<laughs> ไม่ มาเออ
อ๋อเหรอ
บอกว่าพ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นนักร้องอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ครับ กรุงเทพครับผม
แล้วคุณแม่อะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
ทำงานอยู่กรุงเทพ
คุณแม่เป็นนักจัดรายการวิทยุอยู่ที่นครปฐมครับ
อ้าว
นครปฐม
คนละจังหวัดแล้วนะ
อ่า
ครับ
พี่สาวล่ะคะ
อ๋อ
พี่สาวทำงานอยู่ที่สมุทรสาครครับ
อ่าสามจังหวัดแล้ว
สมุทรสาคร
อ๋อ
นะคะ
อ่า
คุณตาคุณยายล่ะคะ
ตาอาตากับยาย
คุณตาคุณยายที่สุโขทัยครับ
ครับอ้าว
นั่นไง อ่ะหนุ่ยพูดอะไรถึงครอบครัวดีกว่าวันนี้มาเชียร์กันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่วันนี้ได้เดินทางมาให้กำลังใจหนุ่ยถึงที่กรุงเทพนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมทำเต็มที่แล้วครับ ขอบคุณครับ
อ่า
อื มค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอเชิญอีกหนึ่งโรงเรียนค่ะขึ้นบนเวทีเลยค่ะโรงเรียน